สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของ Phuwadon channel ก็จะพามาดู พื้นที่ครับประมาณ 7 ไร่กว่าครับ อันนี้ก็จะขายครับที่ตำบลหนองภัยศูนย์ครับที่ อำเภอเมืองหนองบัวครับ หนองบัวลำภูจังหวัดหนองบัวลำภูครับใครที่สนใจที่อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูก็สามารถ มาดูได้ครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ สวยมากครับสำหรับการเกษตรหรือการปลูกสร้างอะไรต่างๆครับหรือจะทำธุรกิจส่วนตัวต่างๆครับอันนี้ก็จะติดกับริมทางครับดูครับนี่ครับ อันนี้ก็ทางไปที่บ้านโนนอุดมครับ ฝั่งนี้ก็จะไปที่ โนนดูโนนหวายครับไปทางเรือนจำครับก็จะติดกับทางพอดีเลยครับในช่วงนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูได้ครับที่อยู่ใกล้ๆครับที่จังหวัดหนองบัวครับ คนที่อยากได้พื้นที่ครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ สวยแล้วก็แบบ ราบครับที่ราบครับดูครับนี่ครับก็จะปลูกมันก็จะสวยมากเลยครับนี่ครับ ประมาณ7ไร่กว่าครับ ก็จะมีโฉนดด้วยครับโฉนดก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับ พร้อมโอนครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทักมาได้ครับ ที่ ID Line 0986273860 ครับหรือจะโทรติดต่อสอบถามก็ได้ครับที่เบอร์ 061-5071723 ครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในเขตหนองบัวลำภูครับก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ครับเพราะว่าจะติดกับบ้านของ Phuwadon channel พอดีครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านของ Phuwadon channel ครับก็สามารถติดต่อได้ครับ โดยตรงกับ Phuwadon channel ครับนี่ครับดูครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ